สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหก ราคาทองคำปรับตัวขึ้นโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หกจุดห้าเก้าเจ็ด จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบหกจุดสองหนึ่งสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยรับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่ค่อนข้างตึงเครียดโดยกลุ่มฮามาสได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านและซีเรียทำให้อิสราเอลนะคะต้องชะลอการโจมตีในฉนวนกาซาเนื่องจากหลายฝ่ายอาจเข้าร่วมการต่อสู้ด้านฮามาสได้แถลงการอ้างตัวประกันอย่างน้อย ห้าสิบ รายเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลขณะที่มีปัจจัยกดดันจากความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดหลังตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งหนุนดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีด้านการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี ประจำเดือนกันยายนทั้งนี้นะคะดัชนี พี ซี อี เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนอกจากนี้นะคะติดตามดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนตุลาคมราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นอย่างช้าๆระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาเป็นลบไปที่หนึ่งร้อยบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ